สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับปุ้ยอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นี่ เดี๋ยวปุ้ยจะ มา ปอกไข่ต้มนะคะทุกคน มาดูกันว่าปุ้ยจะปอกได้แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะทุกคน ปุ้ยก็ปอกได้ ไปประมาณหนึ่งนะคะทุกคน ไข่ต้มนี่เป็นอะไรที่ ปอกไม่ค่อย ได้สวยงามเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ปุยปอกไปนิดนึงแล้วนะคะ นี่ ไข่ต้มแค่2ลูกนะคะ ทุกคน2ใบนะคะ2ฟอง นี่ ปุยก็ทำมาหลายวิธีตามที่เขาบอกนะ บางทีปอกใส่ ในน้ำนะคะ ทุกคน แต่ว่า สำหรับตัวปุยเองปอกไม่ work เลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม มันเป็นที่ไข่ใช่ไหมคะ แต่ว่า จะว่าไปแล้วก็ บาง ไข่เราเขาบอกว่าไข่ใหม่ก็จะปอกยากหน่อย แต่ว่า บางทีเราซื้อมามันก็ไม่ใหม่นะคะ ทุกคนที่แบบว่า มาอยู่ในตู้เย็นของเราก็เป็นอาทิตย์ปุยเอามาต้มอย่างเงี้ย นี่ เห็นไหมก็จะได้ ครุครุคะคะไม่สวยเลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม ไข่ต้มนะคะ เป็นอะไรที่ ปอกออกไม่เคยได้สวย สักทีนะคะเดี๋ยวมาดูอันนี้เนาะ นี่ ดูสิ ดูท่าจะสวย นะคะทุกคนนี่ ลูกนี้น่ารัก ลูกเล็กๆเพื่อนๆ ไซส์ S นะคะ บางทีปุ้ยว่าจะปอกทำไข่พะโล้สวยๆ เพราะว่าปอก ไม่สวยนั่นเองนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำไข่พะโล้นะคะทุกคนนี่ ความจริงปอกยังไงทำก็ได้นะคะ แต่ว่าปุ้ยก็อยากให้ลูกสวยๆเหมือนที่เห็นในวิดีโอของคนทั่วๆไปนะคะ ทุกคนนี่ ก็ไม่สวยอยู่ดีนะคะ นี่ แต่ว่าก็ได้อยู่ประมาณหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แต่ลูกนี้ ฟองนี้นี่ค่ะ น่ารักดี นี่ค่ะ อันนี้เป็นอาหารช่วงเย็นนะคะ นี่ช่วงประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นนะคะ ก็จะเป็นไข่ลูกหนึ่งกับสลัดผักสดนะคะ ก็มีมะเขือเทศ มีผักสลัดนะคะ ก็จะกินกันแบบนี้นะคะทุกคนนี่นะคะ สำหรับอาหารของเราวันนี้ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ กะหล่ำดอกต้มนะคะ แล้วก็ปลาอบนะคะ อันนี้ปลาอบบรอกโคลีนะคะ เป็นซอสมัสตาร์ดซอสนะคะทุกคน แล้วก็จะไข่ดาวนะคะทุกคน นี่ อาหารของเราวันนี้ อันนี้ค่ะ เป็นปลาสำเร็จรูปนะคะ เอาออกมาจากกล่องแล้วก็ไปเข้าเตาอบ แล้วก็หนึ่งชิ้นก็ประมาณ นี่กี่กรัม 380 กรัมนะคะ ก็แบ่งกับพี่ไหมคนละครึ่งนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เป็นเมนูวันนี้ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมวิธีปอกไข่ <laughs> อัน <laughs> สวยงามของปุยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน